สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะรู้จักกันบ่ค่ะ เคยเห็นกันบ่น้อ เคยเห็นกันผ่านๆตาบ่น้อค่ะ บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วนะบุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปเกี่ยวกับผักมิเนาะค่ะ หรือว่าผักพรมมิเนาะ มื้อนี้บุ๋มจะมาบอกสรรพคุณเนาะค่ะ แล้วก็จะมาตอบคำถาม จะมาตอบคำถามว่า อ่า มีท่านผู้ชมเพิ่นถามเข้ามาจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ จากคลิปที่แล้วของปีที่แล้วนั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บุ๋มเพิ่งมีโอกาสค่ะ เขาก็เพิ่งออกดอกล่ะค่ะ บุ๋มจะมาตอบคำถามที่บอกว่าเพิ่นถามเข้ามาว่า อ่า สรุปแล้วดอกพรมมิเป็นสีอะไรกันแน่เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยในสวนบุ๋มเลยค่ะ ดอกพรมมิเป็นสีขาวอมม่วงนะคะ แล้วก็จะออกสีคล้ำๆเนาะค่ะเนาะ ถ้ามองด้วยตาเปล่า ถ้าตา ตาแต่ละคนมันมองบ่คือกันค่ะ เดี๋ยวก่อนไปเรียนรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของเขาเนาะค่ะ เบิ่งผักสะระแหน่บุ๋มก่อน <laughs> ผักสะระแหน่ขี้ช้าง อ่า ผักพรมมิเนี่ยค่ะ เป็นพืชล้มลุกเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอามาให้ มาบอกสรรพคุณคร่าวๆเนาะ แล้วก็มาบอกลักษณะของเขาเนาะค่ะ สำหรับท่านที่ยังบ่รู้เนาะ มื้อนี้ก็อาจจะฟ้าวๆแหน่จักหน่อย ฟ้าวเฮ็ดกับข้าว อ่า ผักพรมมิเนี่ยเป็นพืชล้มลุกเนาะค่ะ ลำต้นของเขาก็จะอวบน้ำ ก็บ่อวบน้ำหลายดอกค่ะ เป็นคล้ายๆ ออกคล้ายๆผัก อืม คล้ายๆผักด่างขมบ้านเรานี่บ่ค่ะ รสชาติก็จะมีรสชาติที่ขมเนาะค่ะ มีลักษณะเป็นป่อง เป็นขอป่องลำต้นเลื้อยไปตามดินน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ลำต้นเลื้อยไปตามดินเนาะค่ะ ดอกและช่อของเขาจะ อ่า จะชูยอด ชูยอดขึ้นมาเหนือ เหนือลำต้นเนาะค่ะ จะเติบ จะเจริญเติบโตตามพื้นดินที่มีชุ่มน้ำเนาะค่ะ ชุ่มน้ำเดี๋ยวบุ๋มก็รดน้ำให้ทุกเช้าทุกแลง มันบ่สู้อากาศค่ะ ไม่สู้อากาศที่นี่เนาะค่ะ แต่ว่าก็งามอยู่เนาะ ก็เลยต้องรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไว้เนาะค่ะ หรือเขาจะมาเกิดตามตลิ่งค่ะ ตามบ้านเราเนาะ แต่ว่าตามบ้านเราบุ๋มว่าจะบ่มีดอก เพราะว่าหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่เคยเห็นค่ะ เพิ่นยังบ่เคยเห็น เพราะว่าบุ๋มเข้าไปเบิ่งในหลายๆช่องน่ะค่ะ บางช่องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้จัก หรือว่าบางคนเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ยังทำการปักชำหรือว่าแจกจ่ายกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ไปขยายพันธุ์เนาะ เนี่ยถ้าบุ๋มอยู่บ้านเราหรือว่าบุ๋มมีโอกาสได้กลับบ้านบุ๋มก็อยากเก็บเมล็ดเอาไปให้ อ่า แพร่ แพร่พันธุ์กัน ไปขยายพันธุ์ ไปแพร่พันธุ์พะนะ โอ๊ย เอ่อ สรรพคุณเนาะค่ะ สรรพคุณของเขาเนาะ ทางประเทศจีนหรือว่าทางประเทศอินเดียค่ะ นิยมกินเป็นยาอายุ อายุวัฒนะบ่ค่ะ อายุวัฒนะ บุ๋มอ่านถูกบ่น้อ อายุ อายุ อายุวัฒนะ บำรุงสมอง บำรุงความจำเนาะ ส่วนการแพทย์ การแพทย์ ก็การแพทย์เขาเอิ้นอิหยัง อายุเวชบ่ อายุ อายุรเวชหรืออายุเวชขออภัยเด้อค่ะเด้อ อาจจะติดๆขัดๆเนาะค่ะ บุ๋มบ่ค่อยเก่ง บ่ค่อย <laughs> เก่งปานใดภาษานี้เนาะค่ะ ระบุไว้ว่าเนาะค่ะ ใช้เป็นยาเย็นค่ะ จะมีรสขมหวาน บุ๋มกินแล้วบุ๋มกินสดๆค่ะ บุ๋มมักกินสดเนาะ เวลากินเข้าไปอะ มันจะคล้ายๆผักสะเดาเป๊ะ เวลา แต่เวลาเรากลืนน่ะค่ะ เวลาเรากลืนน้ำลายมันจะมีรสหวานตามมาเนาะค่ะ เอ่อ เป็นเขาจะกินซอยในการเสริมสร้างการทำงานของสมอง ลดความเสื่อมของเซลล์สมอง หรือว่าเพิ่มสมาธิ หรือบำรุงหัวใจอะค่ะ เพิ่มสมาธิบำรุงหัวใจเนาะค่ะ แต่ในการนำมาใช้มาเป็นอาหารน่ะค่ะของผักพรมมิเนาะ หรือว่าผักมิ ใช้เป็นผักลวกจิ้มก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะประทานสดๆมากินสดๆตามได้ตามปกติเนาะค่ะ แต่หาก แต่หากจะกินเป็นยาบำรุงน่ะค่ะ ควรกินผักมิประมาณ สามสิบ กรัมได้ เท่าที่บุ๋มไปอ่านเจอมาเนาะ ประมาณ สามสิบ กรัม หรือประมาณ ห้าสิบ ยอด หรือว่าจานหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเทียบเท่ากับเรากินสารสกัดหนึ่งเม็ดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยล่ะค่ะ เป็นผักพรมมิที่บุ๋มปักชำมาค่ะ เบิ่งนี่รากเขาค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าบุ๋มจะพามาทำการปักชำ เนี่ยรากเขา จั่งใดบุ๋มก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับฟังและก็รับชมกันเนาะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ